พี่นัทไปลงด้วยดิ พี่นัทไปลง
พี่นัทผู้ผมไง
ช่วยก็ตอบได้
พี่ชาติจะลงไหม พี่ตุลครับพี่ตุลครับ ไหวไหม ได้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมผม
ขอร้อง
พี่
คนในนี้แหละ คนนี้แหละ ต้องไม่เอา
<laughs>
ปลาเข้า สวมเลย รองผอ รักษาการแทน
ไม่
เซฟก่อน
ที่หายได้ ที่ไม่กลับนะยังไม่กลับ แต่ว่าไปเจอ นะครับ
ต้องระวัง อะไรที่มันผิดระเบียบก็ แดกออกให้หมด
พอตลอด
เผลอเมื่อไหร่โดน เออ จริงมันนักเรียน โรงเรียนในร้อยเลยกัน
ไม่ได้หรอกพี่มันผมอยู่เยอะพี่
รุ่นเดียวกัน
เออใครมานั่งนี่ผมอยู่เยอะ
ร้อยล้าน
ผมไปนั่งได้กว่าพี่นะ
เป็นไงเหนื่อยแล้วเนี่ย ร้อน สี่เซต
พี่แดงไม่ได้ขนาด
ผมยังไม่ได้เล่นเลยนั่งดูก็พอแล้ว
มีใหญ่ชวนพี่แดงมา
ไม่ก็เลยให้คุณก็ตี
ตังย้ายหมู่บ้าน
เขาไป โอน
กทม
เยอะ ทั้งหมดเลย
เพื่อ
เอาเงินมาจากไหนเก็บไป เอา ที่เจอแค่นี้
ติดใจตลอด
คนไปไม่ได้เสียเสียคน
เออง่ายจัง น้องง่ายจัง แล้วเจ้านายไม่มาดูเลย
เขาก็รู้ ทีนี้มันหักร้อย
ทำไมมัน
พี่สวัสดีครับ พี่หมูสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ผมก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
ก็บอกอยู่ไฟ เหรอเอาเปล่า คืน เดี๋ยวไอ้ช่างมาบอก
ก็ดูร้องไปได้ไง เอาเงินมาจากไหน เกี่ยวกับใคร
ก็ไม่แก้
เหรอ
สวัสดีครับพี่ไม่ไปแล้วเหรอ
ครับแล้วครับ
กลับแล้ว
โอ้ยไม่แก้มือเลย
เดี๋ยวแฟนผมผ่าตัดไปอย่าง
เป็นไรพี่
มาจากเขาเนี้ย
เราไม่ได้หาต่อยเราตี
อะไรอะไร
ทับหลัง อ่าเดี๋ยวเตรียมตัวนะชั่วโมงต่อไป เฮียเดี๋ยวเตรียมตัว
ผมไม่ไหวแล้ว
แต่ผมเล่นเบาๆเบาๆไง
ไว้งวดหน้า
เดี๋ยวนี้จุฬาภรณ์
วันนี้หนักแล้ว
จุฬาภรณ์ดีจุฬาภรณ์ดี
หมอแต่เบิร์ หมอหาทีมหาบอกปล่อยนานไม่ได้ต้องหาทีมหา
ไว้งวดหน้า
จุฬาภรณ์
มันมีครั้งหนึ่งผมเมื่อยไปหลายวันไง
ดีน้องผมไปรักษาตอน
เออพี่เบิร์ด
พอผมตั้งหลัก
ยอม
ไม่มันเป็นอย่างนี้แหละพอเราเล่น
แฟนผมเป็นเลยนะวันที่สิบสามที่ผ่านมาเดินได้สิบสี่ตอนเช้าเดินไม่ได้
ผมก็เป็น เช้าขึ้นมาโอ้ยโอ้ย
ก็ไปหาหมอ
เดี๋ยวนี้
ชา
สบายแล้ว
หมอเลยบอกว่าปล่อยไม่ได้ไปหาที่ผ่าเลยหมอจุฬาภรณ์
ไปปลอดภัยพี่ไปปลอดภัย
ออก
พี่กลับมาพี่พี่พี่มาผมก็กลับไปแล้ว
คือไม่น่าจะไปเกาะแล้ว อยากรู้ ตายเลี้ยงแล้วเลี้ยงตาย เลี้ยงเขาฝั่งนี้มีมือออกแล้วก็ใส่มือออก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครเนาะ ไม่มีชื่อ เรื่องไฟไม่น่าไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าเขาเอาเงินมาจากไหนกันแน่ ไม่ได้โกงมา
เราไม่ได้ถาม ความต้องการจากการ ออนไลน์ที่นี่
มีคนเขาบริจาค
แต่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 ต้องสอบถามที่ยังไงที่ ให้เขาแจ้งได้ว่าทำไมถึง ไม่ถึงเออ ชนะได้บ้างคือ คือ คือ
อันนี้ ไอ้นี่มันเป็นมันผมไปลอง เก้าจุดห้า กับที่หนึ่งมันก่อนที่มันมันก็เป็นมันก็เขาจะเท่ากันแหละ แต่ว่าเก้า เก้าจุดห้าพอดีแต่ว่าน้ำหนัก พอยิงปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยไม่งไข่เข้าข้างในพี่
อาจารย์อยู่ครับ
อาจารย์ครับ
ก็เลยเลยเขาก็เลย
วันนี้หมดแรง
ของเกมเอง
ดีนะที่เล่นนะ ไม่มีแรงถึงหน่อยเรื่องผมเนี่ย
อย่างเงี้ยดี
Yes yes
ไม่ไหว
ตอนแรกผมบ้าหมด
ไม่เนี่ยเราเข้า
พี่
เข้า
เกม
ที่ไหน
พี่ก็เล่น นั่นอยู่แล้วเล่นมือเปล่าพี่ก็เล่นมานานแล้วพี่สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีพี่โบสวัสดีครับ
นี่อาจารย์มัดอาจารย์มัด
ครับ ลอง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  ไม่ต้องย่อก็ได้พี่ไหว้ธรรมดาก็ได้ไม่ต้องย่อก็ได้
เดี๋ยวไม่
ต้องย่อขนาดนั้นเหรอ
สวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไปไหม
โอ้ยไม่ไหวเลย
ไหว้ย่อไหว้ย่อ
งวดนี้ยัง ยังแห้งเลย
ลูกมันรับเหรอพี่
ไม่ใช่
ระวัง ต้องระวังตัว
บอกให้พี่จี้ไปน็อกไม่มีใครไปน็อกไง ลูกน็อกอ่ะ
เจอเจ้านายไม่ดีแม่งก็ใช้ที่หมายไว้วอด
ลูกน้องหน่อยพี่ โฟโฟ
ไม่เชื่อมันถึงออกเลย
เชื่อเชื่อ
ซื้อปลาเนี่ยซื้อปลา ไปซื้อพวกกันเจ้านายใช้ ปีศาจ ไปซื้อที่นี่ที่นี่
เดี๋ยวใต้พี่เดียว
ราคาแพงมันก็ไป search หากัน
เมื่อกี้รู้เลยว่า
โดนย้ายเลย
เหนื่อยแล้ว
โดนย้ายเลย
ไม่เอาแล้ว
เอาละวะกูหาของถูกให้
เห็นคนเหนื่อยไม่ได้ชอบหยอกไหนเนี่ย
แม่งสั่งย้ายไปนู่นเลย
เชื่ออยู่ลำบาก
นิสัย
เออชื่อนั้นมันตรงแล้วมันแรง
อ่าเชื่อ
ลาออกเลยออกจากราชการหางานเอกชนทำ สวัสดีครับ
เออไม่ไกล นี่ก็ตี
โอ้ยไม่ไหวแล้ว เชิญไม่ได้หรือก็
ไม่ได้เลย
ต้อง เรียนรู้นะต้องป้องกันตัวเอง ลองลองที่มาดีสั่งก็รู้นะ เจ้านี้
เราไม่ได้หาของถูก
เออเขาไม่ได้สั่งไปหาของ ตัวที่เจ้า เขาสรุปมาแล้วเขาสรุปมาแล้วมีซื้อปลาที่นี่ไอ้นี่ถึงไปเจอถูก ไอ้ยอมทำเรื่องทำเรื่องเจ้าใหม่เสนอขึ้นไป เรื่องแตก เรื่องแตกโดนย้ายเลย แล้วเขาก็ซื้อเจ้านี้อยู่ดีพอเขาย้ายไป พอผมย้ายไปก็ซื้อเจ้าเก่าอยู่ดี
แข็งแรงกว่า
มึงมึงจะไปแม่งเฮฮา
ไม่ได้
มาตู้มา
เราต้องการ
ไม่ยอมแพ้ซะแล้ว
ก็จะเล่าคน
ตาจะปิดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเล่นตอนนี้ไปนอนหลับก่อน
ฮะ
เล่นตอนนี้ไปนอนหลับก่อน แล้วถ้าถ้าหลับลึกเดี๋ยวผมเรียกพยาบาลมาปลุก
แต่แกไปอยู่องค์กรองค์การนานาชาติ
องค์กรนาชาติใช่สบายใจกว่า
แต่ว่ามีฝีมือ
สนุกกว่า เป็นเงินเดือนแพงๆแล้วก็ไม่ต้องอะไรมาก ฝีมือต้องอดทนนั่นแหละ ไปต่างประเทศ องค์กรต่างประเทศ อยู่มอลต้าเนี่ยกลางทะเล
อาจจะมอต้าโอเคนะสบายเลย
มันก็สบาย
ไอ้บางประเทศเสีย
บังคลาเทศนี่แม่งอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะได้ไปยุโรป
ผมอยู่เรือประมงสมุนเนี่ย เรือประมงมันไปไม่ได้เขาจะไม่มาเสีย อยู่ยากจริง
งบประมาณ
เรือที่จับเรือประมงไปตายหาย เรือหาย ฝากไว้ตำรวจนะหายเลย
ไม่มีใครไปไม่มีใครไปตามหรอกนะ ไปไม่ไปหาเก็บไว้มันก็เก็บไว้มันก็ไม่ได้อะไรไง
หาย
เยอะทั้งนั้นงบประมาณ ลอกคลองหนองบึงหาอะไร ปล่อยปลา
ที่เกษตรนะ
เออเกษตรตัวเกษตรเยอะ ชุมชนเยอะสุดนะ
ก็อยู่รากหญ้าด้วยชุมชนเยอะยังไงเขาก็วาง
ชนเยอะสุด
วางท่อน้ำวางต่าง
เออ
นั่นอยู่อยู่ที่คลองน้ำ
อ่า
อยู่ในชุมชน อ่ายาว ตอนที่ตอนที่ ไอ้น้องชายคนนี้กับ วิชาจะโบ
อ่า
มู แล้วก็ วางท่อ เออ
รู้เลย
รู้เลย วางท่อนะไม่ต้องไม่ต้องประมูลเลยแกจ่ายเลย
อย่างเดียว
รถส่งแกเลย
ทำให้เสร็จเรียบร้อย
เออ
คือมัน มันไม่รู้ว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรก็ไม่รู้นะของเกษตรอะแม่ง อะไรก็ไม่รู้
ชาวบ้านไม่รู้เรื่อง
เออขุดคูคอขุดมั่งไม่ขุดมั่ง
ใช่
อะไรก็ไม่รู้ เจาะบาดาลหาน้ำหาสารพัด เจาะมั่งไม่เจาะมั่ง
นี่ตอนแรกแกก็ถามว่าตอนแรกแกถามคนเขาบอก ว่าทำไม แกซื้อทองยังไงซื้อทอง
ซื้อทอง
ซื้อทอง
ซื้อทองทองมาให้
เออทำให้
เงินได้ก็ต้องเข้าบัญชี
ซื้อทอง เพราะว่าเงินไอ้ทองนี่ตัวเริ่มขายขึ้นเลย ผมเคยซื้อทองบาทละสองสามหมื่นใช่ไหม
ใช่
ล่ะ
โอ้ยลงลงลง
ผมผมนี่ทีสิบยี่สิบบาท
ใส่ตู้เย็นพี่ก็เขาใส่ตู้เย็น
ผมได้นู่นนี่ เออ
เออซื้อตู้เย็นใส่ทอง ตู้เย็นมา
แพ้ว่ะไม่แพ้ว่ะ
เออใช่
ไม่แพ้ว่ะดวงดี ผมพี่พัดลมอยู่เลย
ไม่มี rematch นะ
รีแมททำไมยังไม่แพ้เลย ยังไม่ชนะเลย
ไม่มีต่อนะ
รีแมทรีแมทต้องสู้เทพให้เทพ rematch สู้เปล่า เทพ rematch ไม่อยากพูดต้น
ถือว่าไม่วอร์ม ถือว่าไม่วอร์ม ตีไม่คุ้มเลยพี่ตี้ ตีไม่คุ้มเลย
ก็เป็นอธิบดี
ยังไม่นับยังไม่นับไง
ไม่นับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไพ่ออกแล้วก็ลงได้
มัน
ชนะนะนำอยู่
มันมันก็มาคุยบอกมึงโทร
ยังไม่ชนะก็ยังไม่
เก้าหกเก้า
มันก็โทรไป
ยังไม่เตรียม
หก
ให้เขารู้
เดี๋ยวลงใหม่ก็ต้องเริ่มใหม่แล้วแหละ
ถ้าให้เขารู้มันก็ซวย
เริ่มใหม่ก็ศูนย์ศูนย์เนี่ย
ศูนย์นี่
ถ้า
แล้วก็กลับ
รู้มันก็ไม่มีใครช่วย
ต้องเริ่มใหม่แต่ตาหน้าเราก็ชนะเราหายเหนื่อย
ผมก็บอกว่าต้องรู้อยู่แล้วว่า มาก็ต้องวัดยังไง แต่นี่เราผมอยู่ตลอด
อ่ามันก็เป็น ก็เดี๋ยวมันก็รู้กันก็อยู่ปากอยู่แล้วจะได้อะไร ไม่โดนย้ายอะไร ต้องรับก็ตายแล้วมึงได้ไปอยู่
ย้ายเดี๋ยว
กลายเป็นเลือดแดงเขาก็เอามันไปไม่ได้ก็ต้องย้าย
โอ้ไม่
ที่เหลือไม่รู้นะรู้กันไปอยู่ตรงนี้ได้เท่าไหร่
มันรู้รู้อยู่แล้วตำแหน่งนี้
นะ อย่างนี้เท่าไหร่อย่างนี้เท่าไหร่
ไอ้ชายแดนอยู่พวกแม่สอด
เออรู้อยู่แล้วมันได้อะไร
มันอยู่ตรงภาคตรงอะไรเยอะ
ไม่โดนก็แล้วไป นี่มันซวยคนจีนเข้ามา
พี่เบิร์ดไม่หน้ามาเนี่ย ไม่หน้ามาเนี่ยดักเลย
โอ้โหดีว่ะ
นี่กับผมข้างบนนะไม่ให้ยืนที่เดียวนะข้างบนนะ วิ่งเยอะด้วย ตู้ผมอะไรผมต้องวิ่งเยอะ หมด ต้องหมดให้ได้
อืมอยากจะต้องเอาตู้แดงมาตั้ง
อ๋อ
เนียนหน่อยตู้แดง แล้ว ก็คือจ่ายเป็นรายเดือนนะ
นะหนึ่งก็ตู้นั้นไม่พอมัน
เออ
หนึ่งก็ตู้แดงเนี่ย
ติดตู้แดง แล้วติดเดี๋ยวมึงก็โดนเรื่องไปอีก คิดดูเลยตู้อ่ะเนี่ย ตู้ละสองพันสองพัน
อยากรู้ไหมทำไมวันนี้พี่เบิร์ดเล่นดี
สิบตู้แม่งก็เป็นหลายหมื่นแล้ว
ไม่ติดฉลาดไงเขามีความเป็นตัวของตัวเอง
รายเดือนเงิน คือแล้วมาเก็บ ตำรวจ ไม่มีศาลค้ำประกัน
คนยอมเป็น
รอเลยพี่ เรียกพยาบาลมา
เขามีความเป็นตัวของตัวเอง
ถ้าไม่ให้ถ้าไม่ให้ก็เดี๋ยวก็ขายหน้า
ไม่ไม่พี่ พี่ต้องใส่เสื้อกล้าม
จับรถ
ใส่เสื้อกล้ามนะ
ใส่เสื้อกล้ามแบบพี่อ่ะ
เสื้อกล้ามอ่ะใช่ใช่
แล้วมามาแน่นๆเลยแน่นๆเลยแน่นๆเลย
เขาเรียกปั๊มแรงเลยอ่ะ
โอ้โหตื่นเลย
เป่านี่กอดตัวมั่วเลย พี่เบิร์ดรู้สึกว่าไม่ค่อยรับรู้เลย
เออแล้วตอนนี้
บอกแล้วพี่ไปพี่ต้องแวะกินเบียร์นี่เบียร์นี่ก่อน
อ๋อยังไม่ตื่นเลย
นั่นแหละทางพี่เทพไปแหละ วันนี้เลยไม่ได้ ทำใจไม่ทัน
ที่ไหนแล้วฮะ
พูดก่อนพี่เดี๋ยวมันลงไป
รู้ตัวกัน
ใหญ่โดนหลอก
ได้ยินเลย
อย่างนะ
อ่าจากที่เหรียญเป็นสิบห้าสี่ครับ
จริงไม่จริง
ที่ต่อ
เขาไปส่งเลยนะฮะผมไม่อยู่บ้านเขาไปวางเลย